แฟนพันธุ์แท้ Mazda ห้ามกระพริบตาครับ ถ้าคุณเบื่อ Mazda 3 สีเดิมๆบนท้องถนน และกำลังมองหาความ Exclusive คันนี้คือ Hidden Gem ที่คุณตามหาครับ Mazda 3 2.0 SP รุ่นพิเศษ 100 Anniversary Edition ปี 2020 จด 2021 ความพิเศษมันอยู่ที่ไหน มันคือรุ่นฉลองครบรอบ 100 ปีครับ ภายนอกสีขาวมุก Snowflake White Pearl ตัดกับล้อแม็กสีดำ ฝาครอบล้อโลโก้ 100 ปี แต่ทีเด็ดคือภายใน เปิดประตูมา คุณจะเจอกับเบาะหนังสีแดงเบอร์กันดี้ พร้อมปั๊มโลโก้ 100 Anniversary ที่หัวหมอน พรมปูพื้นสีแดง กุญแจรีโมทดีไซน์พิเศษ นี่มันอารมณ์รถสปอร์ตยุโรปชัดๆ สวย สปอร์ต และดูแพงมาก รถมือเดียวป้ายแดง ประวัติศูนย์มาสด้าครบทุกระยะ ไมล์ 90,000 กิโลเมตร ไมล์แท้ 100%ตรวจสอบได้ ราคาเพียง 679,000 บาท พี่น้องครับ ราคานี้ได้รุ่น 100 ปีที่หายากมาก และพิเศษสุด ซื้อเงินสดเราไม่เก็บ VAT 7%คุณประหยัดเงินค่าภาษีไปเกือบ 50,000 บาท ส่วนใครจะผ่อนเครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 11,459 บาท 84 งวด ได้ขับรถ Limited Edition ในราคาผ่อนสบายๆ ทักไลน์ ID มาจองด่วนครับ รุ่น 100 ปี นานๆ หลุดมาที สภาพกริบแบบนี้ไปไวแน่นอนครับ